ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับอีเวนต์จี้เครื่องราง ตัวคาปิบาร่าเนาะที่ได้มีการเปิดเผยกันออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะอีเวนต์เนี้ยผมกะว่าผมจะโอเคพักเพชรแหละเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วไงว่า มันเป็นตัวบัตรเชิญคาปิบาร่าแล้วก็จี้มันก็ คือ มันมีแต่อันกากๆอะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้อยากจะ เสียเพชรสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่า ไอ้ครั้งที่แล้วผมก็ว่าผมก็เสียไปค่อนข้างเยอะเนาะ ทั้งเพชรทั้งเงินเลย เพราะฉะนั้น จริงๆอีเวนต์นี้กะจะพักแต่ว่า คือผมไปเห็นว่า ผมไปเห็นในกลุ่มนะครับ ว่ามีคนสุ่มแล้วมันได้แบบว่าจี้พวกจี้เก่าๆอะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นมันมีจี้ที่ผมต้องการอยู่นะครับ ซึ่ง เป็นจี้ที่จะเอาไว้ เคาน์เตอร์ตัว President Cole นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าการที่เรา เอาตัวละครมาแก้ทางเนี่ยมัน มันมันก็แก้ทางได้มันก็รู้สึกสะใจในระดับหนึ่ง แต่ว่า ถ้าผมเอาตัวละครที่ ไม่ใช่ตัวละครที่มันแก้ทางล่ะอ่ามาแก้ทาง President Cole ความรู้สึกมันจะดีขึ้นหรือเปล่า ผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะมาสุ่ม นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดี เพราะว่า มีแต่จี้ที่ไม่ต้องการทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมทำเนี่ย แน่นอนผมอาจจะต้องเสียตังค์เพื่อซื้อเป็นเวอร์ชัน Dark หรือไม่ก็อาจเสียเพชรเพิ่มเพื่อ เอามาแลกเป็นเวอร์ชัน Dark อีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับ ผมจะพยายามไม่ให้มันบานปลายเนาะ เพราะว่า ไอ้จี้พิกอัพเนี่ย โคตรแพงเลยคุณผู้ชม ไหนว่ามันอยู่ไหนวะ อยู่นี่ โคตรแพง สี่พันห้าร้อย ได้ สามสิบ สามสิบ จี้ใช่ไหม สี่พันห้าร้อย คุณผู้ชม ก็เป็นถือว่าถือว่าเป็น rate ราคาที่ค่อนข้างแพงเนาะสำหรับ ตัวจี้พิกอัพในครั้งนี้ครับ แต่ว่าถ้าแลกมากับ ตัวแปลนหมุดผมผมโอเคนะครับ เราจัดกันเลยครับ อันนี้คือได้สิบกล่องเนาะ กล่องละสาม โอเค ก็ถ้าเกิดได้เข็มหมุดผมก็จะพอแค่นี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้อีก ก็อาจจะมี หมื่นที่สองนะครับ ผมซื้ออันเดียวก่อนแล้วกัน นะครับ เผื่อมันออกเนาะ ขออวยพรว่าคงจะไม่หมดไปมากกว่านี้เนาะในการได้เข็มหมุดที่เป็นจี้เก่าอันเดียว ถ้าเกมไม่ได้เล่นลิ้นกับผมนะครับ แล้วก็เวลาซื้อเนาะมันจะมาอยู่ในช่องของตัวอีเวนต์เนาะมันจะคัดกรองให้เลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเลื่อนนานนะครับ มีอาการค้างนิดหน่อยครับ เกิดจากตัวแรมที่อาจจะไม่ได้เพียงพอเนาะก็เล่น Minecraft แท้ยังแหลกอะครับ ไปครับกล่องแรกกับอีเวนต์จี้ Pick Up รู้สึกจะเป็นครั้งแรกด้วยไหมครับ ที่มันเป็น Pick Up แบบนี้เนาะก็เป็นแสงสามอันนะครับ แน่นอนเป็นแสงสามอันอยู่แล้ว คือคุ้มไม่คุ้มเนี่ยอยู่ที่ตัวของจำนวนจี้นะครับ อ่ะไปเลย เราเปิดทีเดียวสามแล้วเนาะก็ได้เป็นกุญแจมาสองอันครับพี่ๆ แต่จริงๆ ถ้าได้กุญแจครบแปดอันผมก็สามารถแลกตัวบัตรเชิญ Dark ได้เลยนะ แต่ผมไม่เอาเพราะว่าบัตรเชิญ Dark ผมไม่ค่อยได้ใช้ไอ้บัตรเชิญปาร์ตี้ต้องสาบอะครับอือหือโอเค ได้ตัวของตำราแยกล่างครับพี่ๆ เป็นการวาร์ปนะครับไร้ค่าจริงๆ โอ้โห ได้รองเท้าวันนี้มาด้วยว่ะ รองเท้าสเก็ตเอเทลครับ ตัวนี้น่าจะใช้ได้กับตัวของฮิลด้าด้วยนะ เมื่อถอยได้ double เนาะ เจ๋งดีครับ จริงๆกุญแจมันออกง่ายอยู่นะ ใช่ป่ะ แต่จี้ออกยาก นั่นนะโอ้โห ได้หมวกฟาโลว่ะ โอ้โห หมวกฟาโล ดีมากครับ แต่ว่าดีในประมาณอีกห้าปีที่แล้วอ่ะดีครับ แต่ตอนนี้ไม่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 ดีเท่าไหร่ โอ้โห สวยครับ เราได้เป็นตัวโดนดิชาร์จมาเนาะ อันนี้กี่ความสามารถเนี่ย และหลังตรงแล้วพันห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยสามเอฟเฟกต์ว่ะ เออ ก็ถือว่าก็ยังคุ้มอยู่นะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย ถ้าได้เป็น จี เอส บวกเลยก็โอเค โอเค ได้โดนก๊อปปี้ระเบิด อยากได้พอดีเลย เออว่ะ จริงๆมันก็คุ้มอยู่นะ พูดถึงเนาะ เฮ้ย ป้ายบอร์ดทาสีไม่ขาย My God หมวกเฮอร์เมสโอ้โห ตั้งแต่ยุคไหนวะน่ะ เอ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย อีเวนต์นี้เนี่ย ผมชอบนะ เอาจริงๆ ต่อให้จี้มันจะเป็นจี้เก่าก็เถอะ แต่ว่า และหลายจี้อะครับ ที่เป็นจี้เก่ามันก็ยังเอากลับมาใช้ได้อะครับ อะไรวะเนี่ย เมื่อตก เมื่อการทอยด้วยเลขคี่ใช่ไหม สองเปอร์เซ็นต์ ไปจุดสตาร์ท อ๋อ พระถังซัมจั๋ง ตัวโคตรเก่าเลย โอ้โห ตั้งแต่สมัยนู่นน่ะ สมัยพวกซูทพวกอะไรนะ โอ้โห อันนี้ก็เก่าไป อ่ะ อ่านมีสองหมื่นนะ อีเวนต์เนี่ย สองหมื่น ดูจากทรงละ เอาเข็มหมุดอันเดียว แต่จี้มันไหลง่ายอยู่นะครับ ระวังนะครับคุณผู้ชม <laughs> เพชรไหลง่ายมากๆเลยนะครับ เวลาสุ่มก็ระวังเพชรกันด้วยเนาะ ได้สิบสี่ จริงๆได้ง่ายเหมือนกันนะ ถ้าผมเอาผมควรจะเอาเป็นจรวดทิ้งนี่แหละ แต่ถ้าจะหาจริงๆมันต้องหายี่สิบแปดใช่ไหมครับ ใช่ด้วย โอ้โห แต่ผมยังไม่ได้เข็มหมุดเลยอะ เออ ผมอยากได้เข็มหมุดอะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เสียอีกแล้ว ไปครับผมอีกหนึ่งหมื่น โอเค จริงๆเราไม่ควรจะมาเสียอะไรสิ้นเปลืองอย่างนี้เนาะ แต่ว่าผม ผมว่าจี้เก่ามันก็มีเสน่ห์อยู่นะ เอาจริงๆ แต่จริงๆผมอยากได้อย่างเดียวคือเข็มหมุด เอาจริงๆ มันจะทำให้ตัวละครหลายๆตัวของผมมันเล่นได้อะ เออ มันยังพอแบบว่า งัดกับตัว President Co ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวซื้อไปทีละอันแล้วกันครับ เพราะว่าเผื่อมันได้เนาะ พอเราซื้อไปทีเดียวเนี่ยมันชอบได้เลยอะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พอมันได้แล้วเราจะมาเสียดายเพชรที่หลัง โหแต่แพงมากเลยสี่ สี่พันห้า คือถ้าสุ่มปกติ แต่จริงๆสุ่มปกติเรทมันก็ประมาณนี้แหละมั้ง แต่อันนั้นเป็นจี้ธรรมดาไง โอ้โห แมวเหมียวเบงกอครับ แล้วก็ประตูเรียกหลุมดำโคตรเก่าเลย ไอ้สมัยที่เป็นเล่นเฟย์อ่ะ เออ อันนั้น อันนั้นน่ะโหด อะไรครับอุ้ย เอโดจี้ใหม่ ปืนดอกปลาหมึกว่ะ เฮ้ย นี่มันจี้ใหม่นี่ว่ะ เพิ่งมาด้วย เฮ้ย ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ไม่ธรรมดา เฮ้ย ชักชอบแล้วว่ะ อ่า ได้เวลา อุ้ย ผ้าคลุมล่องหน อันนี้ก็เจ๋งนะครับเนี่ย ผ้าคลุมล่องหนเนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เชฟหมีเหรอ เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ฉัน โอเค ตัวนี้เป็นไกด์นรกนะครับ นรกจริงๆเลย โอ้โหกุญแจสามดอกลวดครับ เอาจริงๆเรายังไม่ได้เห็นกุญแจเลยนี่หว่า จริงๆเรามาหากุญแจนะครับ แต่ว่า ในหัวผมในตอนนี้ก็คือจี้เข็มหมุดอย่างเดียว ซึ่งจริงๆเรามาหากุญแจนะครับ โอ้โห ได้อะไรอะเป็นเนรเทศเหรอ ผมมีแล้วอะเดอันนี้อะไรเนี่ย มีดปลาดาวกระจาย โอ้ไม่ธรรมดา นี่อะไรนะแทมโบลีน นะครับ เรายังรอจี้เข็มหมุดในตำนานอยู่นะครับ เป็นจี้ที่เอาไว้แก้ตัว President Ko ครับ กุญแจเหมือนหาง่ายนะ แต่ว่าหลังๆเริ่มหายากละ โอ้โห แปลนปราสาท โคตรตึงอะครับพี่ๆ ไม่เป็นไร ปึ๊บ โอเค เฮ้ย ตำราจอมโจร นึกถึงไอ้ตัวเนี้ย ตัวอะไรนะ ไอ้ตัวสีฟ้าๆที่มันกระโดดใส่แล้วไปแลกเกาะ เออ ปั๊บ โอเค หอกมาอีกแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่เท่าไหร่ครับ ยังไม่มาด้วย โอเค จริงๆแค่นี้ผมควรจะพอแล้วเนาะ แต่ว่าผมชอบอ่ะ โอเค พอ พอ อันนี้จะเป็นแพ็คสุดท้าย ถ้าไม่มาก็คือเราจะพอแค่นี้นะครับ แม่งเอ้ย อยากได้แปลนเข็มหมุดอ่ะ มันโหดนะครับ แปลนเข็มหมุดเนี่ย มันมีความสามารถในการเจาะฟองอ่ะ แปดสิบเลยนะ แปดสิบเจาะฟอง เอาแล้วเมื่อกี้ผมกดแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไง ค้างอีก โอ้โห ค้าง โอ้โห เพิ่งเด้ง แปลนเลยได้ไหม ราคาประมาณ สองหมื่น กว่าแล้วตอนนี้ หมื่นห้านะ ผมเสีย ผมหมดไปหมื่นห้าแล้วยังไม่ได้อะไรเลย เอามา มา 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 มาหน่อยมา โอ้โห อะไรวะเนี่ย เมื่อก่อสร้าง ดึงฝั่งตรงข้าม เฮ้อ เฮ้อ อันนี้อะไรอะ โอเค ไม่ดีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกลือซะส่วนใหญ่นะครับ น้อยครั้งมากที่จะได้ของดี แต่จริงๆเราควรหยุดตั้งแต่แปลนปลาหมึกนั่นแล้วล่ะ แต่เราไม่หยุดเนาะ อมยิ้มของเด็กบาลี โอ้โห แต่เราไม่หยุด เพราะฉะนั้นเกมนี้กำลังจะสอนบทเรียนให้เราว่าถ้าเรามันมือเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น หืม กุญแจก็ไม่มี แถมจี้ก็เริ่มกากขึ้นเรื่อยๆ คือมันไล่ระดับลงไปเรื่อยๆใช่ไหมว่าแบบว่า โอ้โห แบบเป็นไฮเทคว่ะ สมัยก่อนนี่ทุกคนต้องมีนะ ไอ้แบบเป็นไฮเทคเนี่ย เออ เอาเอาเอา เออ มามามา มาให้หมด เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม โอเค เราได้ไอตัวยกเว้นมาเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวนี้เราเราค่อยเอาไปปรับใช้เนาะกับตัวละคร นี่คือยุคเมตาแห่งการยกเว้นค่าผ่านทาง โอเค กุญแจนะครับ อันนี้เราน่าจะได้จี้ใหม่ไปละ หรือเปล่านะ ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน อื้อหือ เกลือนะ เอาจริงๆ ไออีเวนต์หานี่เกลือเหมือนกันนะ โอ้ย แปดล็อกครับพี่ๆ ตัวขยายหลุมดำด้วย เป็นไงเล่า หมดตูดเลยครับ โอ้ได้มายี่สิบสามว่ะ คุณผู้ชม อืม จริงๆเราต้องปิดให้ได้สักจี้นะ จริงๆ จริงๆแล้วเราต้องปิดให้ได้สักจี้นะ แต่ด้วยความที่ โลกเกินไปครับ อืม เอาจรวดทิ้งแล้วกันเนาะ จริงๆจี้ที่ดีที่สุดก็คือจรวดทิ้งนี่แหละ แต่ว่ามันต้องเอาเป็นดาร์กด้วยไง ส่วนไอ้คาปิบาร่านี่มันก็ งั้นๆว่ะ ผมว่ามันสามารถหาได้ในออฟกันหมดเลยอะ จี้ที่ดีควรเป็นจี้ที่ไม่มีความสามารถในออฟอะครับ เพราะไม่งั้นเราซื้อออฟดีกว่าครับ ไม่ต้องมาเสียเพชรเอาจี้หรอกเนาะ จรวดทิ้งระเบิด อืม เพราะฉะนั้นเราต้องเสียเพชรเพิ่มใช่ไหม ถ้าเรา เอ่อ เท่าไหร่วะ มันใช้เท่าไหร่นะ มันใช้ยี่สิบเท่ากับว่าเราต้องหาอีกห้า ห้าดอกใช่ไหม กุญแจอีกห้าดอก โอ้โห เล่นเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เรา เราไปหากุญแจอีกห้าดอกครับ เอาจริงๆมันเล่นเจ็บเหมือนกันนะ ไออีเวนต์นี้มันเล่นเจ็บเหมือนกันนะ ห้าดอกใช่ไหม คือถ้าซื้อเลยมันสี่เก้าเก้ามันแพงเกินนะ หรือว่าเราจะกด แล้วไอ้นี่มันคืออะไร อันนี้นี่คือผมถ้าผมสุ่มแล้วผมได้อะไรอ่ะ คงไม่น่าจะได้ไอ้จี้พิกอัพนี้ใช่ไหม ไม่ได้หรอกมั้งใช่ไหม เพราะว่ามันแยกกัน นี้สิบสี่พันห้าก็เท่ากัน กดแยก ระหว่างกดแยกกับกดเลยเนี่ย ต่างกันตรงไหนวะ ไม่ต่างกันใช่ไหม เดี๋ยวไปลุ้นทีละหนึ่งกันก่อนนะครับ ค่อยๆกดกันไปครับ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าเดี๋ยวเพชรจะหมดซะก่อน ตอนแรกเรามี เก้าหมื่น เท่าไหร่ เก้าหมื่น เก้าหมื่นห้า ใช่ไหม เก้าหมื่นสี่ ตอนแรกเรามี เก้าหมื่นสี่ ถูกปะ เพราะฉะนั้น กุญแจอีกห้าดอก ดูท่าทางไม่น่าพอนะ กุญแจอีกห้าดอก อ่า มาแล้ว สอง สาม เฮ้ย ที่อะไรเนี่ย ในเทอร์นของฉันเมื่อตก ที่ก่อสร้างอะไรมาผู้ประกอบการ เยดโด นี่มัน เอ่อ ดรอป ดรอปไอ้นี่เหรอ ดรอปเนรเทศเหรอ โห แล้วจี้น่ารักด้วยครับ ลูกเจี๊ยบ ยู เอฟ โอ ครับ เอาวะ ถือว่าได้จี้เยอะมากนะ อีเวนต์นี้ อ่ะ ขาดหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย อ่า ขาดหนึ่งไหมหรือว่ายังไง ใช่เลย โอ้โห เกลียดมากเลยอ่ะ เวลาที่มันขาดหนึ่งอ่ะ คือ อ่า mechanic ของเกมนี้ก็คือเวลาที่คุณขาดวัตถุดิบอะไรก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าจี้เครื่องรางนะครับ ไอตัวหนึ่งเนี่ยมันจะล็อกคุณเสมอนะครับ มันไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน แต่มันจะล็อกคุณนะครับ ร้อยเก้าสิบ หนึ่งแพ็ค เอ่อ เอาไปสามไหม ไม่พอนะเนี่ย เอาจริงๆ เรา สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะ อีกสักสองแพ็คมันน่าจะพอแล้วมั้ง ออกไหม คือถ้าไม่ออกแสดงว่าทฤษฎีผมเป็นจริงเนาะ ก็คือมันไม่ออกนั่นเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นนะ โอเคออกมาแล้ว เราก็ได้นี้ด้วย โอเคครับคุณผู้ชม เราปิดเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ดีใจเลยนะ เป็นอีเวนท์ที่ปิด แต่ไม่ดีใจ ปกติมันจะดีใจ แล้วค่อยไปรู้สึกผิดว่าเราสุ่มไปทำไม แต่อันนี้คือไม่ดีใจครับ เพราะว่าไม่ได้สิ่งที่ต้องการ เราแลกจรวดทิ้งแล้วกัน มีให้แลกแปนหมุดไหม ไม่มีเนาะ จริงๆน่าจะมีให้แลกครับ แต่ว่ามันให้สุ่มเอา ยากกว่าไอ้จรวดทิ้งระเบิดอีก เราเอาจรวดทิ้งระเบิดแล้วกันครับ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มตัวไอ้นี่ไปเนาะ เพิ่มตัวที่ยกเว้นของเราไปนะครับ โอเค เราได้เวอร์ชัน dark มาด้วยนะครับ เรียบร้อยครับพี่พี่ แล้วก็มีอะไรอีกอะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราได้จี้อะไรบ้างเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ จี้อันดับล่าสุด โอเคเราไปดูกันว่าเราได้จี้อะไรอย่างแรกครับเราได้ปิด เป็นจรวดทิ้งมานะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่ะผมรู้สึกเฉยๆมากเลย แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็นเนรเทศครับเนรเทศแล้วก็ เนรเทศแล้วก็ตัว drop โอเคเป็น drop ไม่ธรรมดานะเนี่ยจี้เนี้ยสวยด้วยนะครับเป็นจี้เก่าแต่สวยมาก อันนี้มีประโยชน์นะครับอันนี้มีประโยชน์เนาะ มีประโยชน์หนึ่งมีประโยชน์สอง อันนี้อันนี้อะไรอะ เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งและโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ แลกเปลี่ยนพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม กับพื้นที่ของฉันยกเว้นแลนด์มาร์ค ก็เป็นจี้ยกเว้นค่าผ่านทางเนาะ แล้วก็ผ้าคลุมผ้าคลุมนี้ก็กากครับผม อันนี้ก็เข้าท่าอยู่นะเอาไว้ แก้ขัดได้อยู่ แล้วก็มี อะไรอ่ะ อ่าแล้วก็มีตัวแปลนปลาหมึกครับที่เราได้มา ตัวนี้ก็เป็น drop แล้วก็เตะ แล้วก็มีเพิ่มตังโอเคต่อเตะ drop แล้วก็เพิ่มตังนะครับ ก็โหดอยู่นะมันถือว่าเป็นจี้ใหม่นะครับอันนี้ปืน drop ปลาหมึก แล้วก็จะมีตัวของ บอร์ดทาสีไม่ขายครับ อันนี้เนี่ย ก็เมื่อตก แลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามโอกาส โอ้ อันนี้เก่งอยู่นะบอททาสีไม่ขาย เอาเรื่องว่ะ ถือว่าก็เป็นจี้ถึงเราไม่ได้เป็นหมุดไม่เป็นไรแต่เราได้เซตใหม่ให้ ตัวฮิลดาไปเล่นเนาะ แล้วก็มีตัวแปนก๊อปปี้ระเบิดครับ เป็นจี้ที่ผมหาอยู่นะ จี้นี้ ก็มี ตัว combo ของการเมืองผุดแล้วก็ยิงระเบิดเนาะ แล้วก็อันนี้ครับเป็นจี้ที่ออกมา ที่อันเกือบแรกๆเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองผุดแล้วก็ดูดฝ่ายตรงข้ามครับ หน้าหลังแล้วก็ มีใช้ความสามารถ discharge ด้วยครับตัวนี้น่าจะเหมาะกับไนกี้นะ น่าเอาไปลองใส่กับไนกี้อยู่เหมือนกันนะจริงๆตัวนี้ ส่วนนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกนั้นก็เป็นพวกขยะกันไปเนาะ นี่ก็ อันนี้ ไก่ครับ ครับผมก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ กดติดตามกดแชร์อะไรเนี่ย ผมขอบคุณมากนะครับ ขอบพระคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เปลืองเพชรเหมือนกันนะ เอาจริงทำอะไรพวก